บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาตามแนวทางหวยซอง VIP คือเก่าพี่น้อง งวดวันที่1ธันวาครับบ่เข้าพี่น้องหลุดหมัด ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ทั้งบนทั้งล่างบ่ไกลจักตัวเนาะพี่น้อง บ่ได้ลุ้นเลยบอกง่ายๆตรงๆสิเนาะพี่น้องเนาะ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมบ่เข้าก็คือบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาใหม่พี่น้องแก้มือใหม่ มื้ออื่นนี่แหละ มาโค้งสุดท้ายเพิ่นกันให้คักๆแล้วล่ะ เนาะพี่น้องเพราะว่าโค้งสุดท้ายล่ะ16 ธันวา วิ่งบน เก้ามาตัวเก่า นำแตะเก่าอ่ะบ่ เอ้า เพิ่นให้เก่ามากก็คือเก่าแล้วพี่น้อง เก่าคือเก่า ตัวเก่าตัวเดิม เก้าตัวเดิม 91 94 95 เลข95นี่อันตลอดปี ส่วนเลขสามตัว 8 9 1 1 9 4 0 9 5 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องนี่เพิ่นเน้นให้นี่095นี่ ส่วนเลขสองตัวก็คือ95นี่แหละ ถ้าพี่น้องมัก0550ก็ตัดเอาได้ตัดเอาซ้อยเอา94 91บ่ได้ตัดมีแล้ว นี่มีแล้ว เหลือแต่5005ครับ8998นี่แหละ พี่น้องเข้ามาก็ตัดเอาซ้อยเอา8998 0550นี่ ตัวเน้นของเพิ่นนี่ นี่แหละ9119ก็มีแล้ว4994ก็มีแล้ว9559ก็มีแล้ว ก็เหลือแต่8998หรือว่า5005ที่พี่น้องอยากตัดอยากซ้อยนะ วิ่งล่าง วิ่งล่าง 6 60 65 68 ล่างเพิ่นให้มาสามคู่คือเก่าหั่นล่ะ ส่วนตัวเน้นนี่ก็แม่น 60 นี่ ตัวเพิ่นเน้นให้
ซื้อมาใส่เลยไหมยาย น้ำแข็ง ซื้อมาใส่แล้วน้ำแข็ง
16 ธันวา 2568 หวยซอง VIP บนวิ่ง 9 91 94 95 เพิ่นเน้น 9 95 ส่วนเลขสามตัวนี่ 891 194 095 นี่เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบน ส่วนล่างวิ่ง 6 60 65 68 เน้นที่ 60 ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนก็กลับล่างก็ไปกลับ เลขบ่หลายคู่ดอก บนก็สามคู่ ล่างก็สามคู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา เอา ขอให้พี่น้องเฮารวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม